สวัสดีครับ พบกับรายการคนเห่อของ EP ที่ 7 วันนี้เราจะมาแนะนำ1ไอเทมสุดฮิตในฤดูร้อน นั่นก็คือพัดลมแคมปิ้ง ซึ่งผมมองว่าความแรงของพัดลมเนี่ยจริงๆแล้วก็น้องๆพัดลมตั้งพื้นที่อยู่ที่ใช้ตามบ้านเลยนะครับผม พัดลมตัวเนี้ยยี่ห้อ Bonitare นะครับผม ข้อพิเศษของมันคือสามารถชาร์จแบตได้ มีไฟบอกสถานะการใช้งานของแบตทั้งในการตอนชาร์จ แล้วก็หลังจากการใช้งานนะครับ สเปคคร่าวๆของพัดลมตัวนี้นะครับผมก็คือพัดลมตัวเนี้ยมีหน้ากว้างของใบพัด 12 นิ้ว วัสดุใบพัดทำจากอลูมิเนียม มอเตอร์เป็นระบบ DC 12 โวลต์นะครับผมกำลังไฟ 15-30 วัตต์ ความเร็วรอบ 1,300 ในกล่องพัดลมเนี่ยพอเปิดมาปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้กับพัดลมนี้ก็คือ ที่ชาร์จแบตนะครับสำหรับชาร์จไฟของพัดลม แล้วก็ตัวพัดลมเอง ซึ่งพัดลมตัวเนี้ยมี2สี อันเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคือสีดำเป็นสีดำด้านนะครับกับอีกสีหนึ่งเนี่ยคือจะเป็นสีออกสีเขียว สะท้อนแสง ซึ่งก็แล้วแต่คนที่ชอบว่าชอบพัดลมสีไหนนะครับ แต่ผมมองว่าสีดำเนี่ยสามารถ match กับเฟอร์นิเจอร์หรือว่า match กับเต็นท์ได้ทุกอย่างนะครับ เราจะมาดูโครงสร้างของพัดลมนะครับ ก็พัดลมเนี่ยก็สามารถปรับขึ้นลงบนล่างได้ แล้วก็มีฐานที่มั่นคงนะครับ ส่วนประกอบด้านหลังก็คือจะมีปุ่มเพื่อบอกลักษณะของความแรงของลมนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับขีดบอก 1 2 3 4 ซึ่งมีทั้งหมด 5 ระดับนะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ ตั้งแต่ 20 40 60 80 ถึง 100 ซึ่งสถานะตรงเนี้ยจะบอกทั้งกรณีที่ว่าเราชาร์จแบต แล้วก็บอกกรณีที่เราใช้งานว่าแบตเตอรี่เนี่ยคงเหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับข้างๆเนี่ยจะเป็นพอร์ตสำหรับเปิดแล้วก็เสียบตัวอะแดปเตอร์เพื่อชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวพอร์ต USB สำหรับในการใช้งานเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่สำรองในการใช้งานของ ผ่าน output ที่เป็น USB นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือพัดลมตัวเนี้ยข้อดีของมันคือมันสามารถกันน้ำได้ก็คือสามารถใช้งาน outdoor ได้ แต่คือกันน้ำในกรณีที่แบบว่าฝนตกหรือว่าละอองฝนหรือว่าละอองของตัวน้ำค้างนะครับ ไม่แนะนำให้จุ่มลงน้ำนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานนะครับ ตลอด 10 ทริปที่เราใช้พัดลมตัวนี้มา ในความรู้สึกผมแล้วก็ตัวหญิงเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าประทับใจพัดลมตัวนี้มากเพราะ1พัดลมตัวเนี้ยราคาไม่แพงในราคาแค่ 2,600 บาท หรือประมาณ 2,690 บาทเนี่ยแหละครับประมาณนี้นะลองไปเช็คกับเล็กทางร้านดูอีกทีหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักมันเบาแล้วก็สามารถพกพาได้คือจริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยหาถุงหรือว่ากระเป๋าอะไรสักอันหนึ่งเนี่ยเพื่อสามารถใส่พัดลมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ในการชาร์จไปด้วยมันก็สามารถไปกับเราได้ทุกที่นะครับน้ำหนักเบาขนาดเล็กสามารถอยู่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในของเต็นท์เราได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแบตเตอรี่เนี่ยทนทานมากนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกคือถ้าเปิดความเร็วลมแบบแรงสุด 100% เนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราหรี่ประมาณสักประมาณครึ่งหนึ่งคือ 50% ของตัวการทำงานของพัดลมเนี่ยมันสามารถอยู่เราตลอดทั้งคืนก็คือตั้งแต่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยจนถึง 6 โมง 7 โมงเช้าเลยนะครับผมซึ่งถ้าถามผมเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ยาวนานมากและนอกจากนั้นนะครับเราสามารถใช้งานต่อตรงระหว่างตัวอะแดปเตอร์เนี่ยผ่านสายชาร์จแล้วก็เข้าตัวพัดลมเนี่ยแล้วก็สามารถเปิดไปด้วยหมายถึงว่าเปิดให้เป็นกระแสไฟตรงเนี่ยผ่านเข้าระบบพัดลมแล้วก็ให้พัดลมเนี่ยสามารถทำงานได้ 100% ได้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเราจะมาอัดให้ดูว่าเวลาใช้งานในการใช้อะแดปเตอร์ร่วมกับพัดลมจะเป็นยังไงนะครับผม เราก็ต่ออะแดปเตอร์เข้ากับปลั๊ก แล้วก็แจ็คอีกข้างหนึ่งเนี่ยเสียบด้านข้างซึ่งเป็น port ที่มีจุกสำหรับกันน้ำไว้อยู่นะครับผมพอเสียบไปปุ๊บ ก็จะมีไฟบอกสถานะในการชาร์จนะครับผม ซึ่งสถานะของการชาร์จก็จะมี 20 40 60 80 100 ไฟก็จะบอกว่าตอนเนี้ยสถานะในการชาร์จถึงไหนแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็น volume ในการเปิดปิดพัดลมก็คือมี 5 ระดับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่ง เวลาการใช้งานเนี่ยเราสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็สามารถเปิดพัดลมไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดพัดลมให้ดูนะครับผมเปิดอันนี้คือระดับ 1ระดับ 2 นะครับ ระดับ 3 แล้วก็อันนี้คือแรงสุดนะครับผม ซึ่งผมมองว่าความแรงของพัดลมเนี่ยจริงๆแล้วก็น้องๆพัดลมตั้งพื้นที่อยู่ที่ใช้ตามบ้านเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจไอเทมตัวเนี้ยสามารถติดต่อได้ทางร้านแคมป์วันทุกสาขานะครับผมตัวเนี้ยผมได้จากแคมป์วันราชพฤกษ์ซึ่งแคมป์วันราชพฤกษ์เนี่ยก็ ไปเอาพัดลมตัวนี้มาจากสาขาแคมป์วันหนองแขมนะครับ สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อตรงไปที่แคมป์วันสาขาหนองแขมได้ ซึ่งตอนนี้ที่ผมทราบข่าวมาคือพัดลมตัวนี้ได้เข้ามาเติมสต็อกแล้ว ใครที่มองหาพัดลม 1 ตัวที่งบประมาณไม่เกิน 3,000 บาท ผมว่าตัวเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีในการใช้งานจริงๆสำหรับผู้บริโภคที่ว่าต้องการความคุ้มค่าของตัวพัดลมเอง ความคุ้มค่าของฟังก์ชันของพัดลมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่แคมป์วันสาขาหนองแขมนะครับผม ในวันนี้ผมรายการคนเห่อของนะครับ ลากันไปด้วยพัดลมตัวนี้นะครับ แล้วก็ติดตาม EP ใหม่ของเรานะครับผม ขอบคุณครับ